ผมชื่อกอล์ฟครับ พ่อครับวันนี้คุณครูก็เอาเงินไปจ่ายตังค่าหนังสือครับ
อ๋อเหรอลูกเหรอเท่าไหร่ล่ะ เอออ่ะ ไปนะนะตั้งใจเรียนลูก
อ่านก่อนทำไมครับ
ก็เขาแกล้งผมครับ
อ้าวแกล้งเพื่อนจริงหรือเปล่าครับ ไม่ได้ทำ อ่าเป็นเด็กดีต้องพูดความจริงทำแล้วต้องพูดความจริงนะครับอ่านั่งลงครับอ่าร้องใหม่ลงพร้อมกันหนึ่งสองสาม อ่านก่อนทำไมครับ
ก็เขาแกล้งผมครับ
อ้าวแกล้งเพื่อนจริงหรือเปล่าครับ เป็นเด็กดีต้องพูดความจริง
ไหวเห็นเพื่อนมาต่อแถววะ ไปดิ
อย่าลืมทำการบ้านที่เหลือนะครับ
คุณครูครับคุณครูสวยจังครับ
ค่ะ
คุณครูครับถ้าก๊อฟเก็บเงินได้จะทำไงหรอ
เอาไปเล่นกัน ไอ้ก๊อฟทำอะไรอยู่เนี่ย
ทำอะไรกันอยู่
อะไรเนี่ยงานค้างอะเดช่วงนี้แม่งงานเยอะ
คณิตศาสตร์
อีกแล้วนะมึงเนี่ย
น่าเบื่อมาก
มันเยอะ
จะตกแล้วเนี่ยหางหมีเลย
ทำไงได้อะแม่งงานเยอะ
เฮ้ยมึงดูเดี๋ยว
ไอ้มึงดูนั่นเด้อะไรอะ
มานี่มานี่มานี่มาทางนี้ดีกว่า
โอ้ย
พระเจ้าช่วย
มองอะไรกันน่ะ
มองคนสวย
สวยลากไส้ละสิ
สวยเกินได้เลย
เฮ้ย เอาไงวะ
โอ้ยต้อยอ่ะ ดูดิเขาขำกันหมดเลยอ่ะเนาะ
ให้มันธรรมชาติหน่อย ไม่ต้องแอบแบล
เอออย่าเราอย่าไปพูดถึงเรื่องตุนเลยว่ะ อืมฟังไปเถอะ
นั่นเลยจุบจุบหลังโคตร
เอาเฮ้ยทำไมมันมีแต่พระเอาวะ
เออ
เออเว้ยเฮ้ยจะดูความนั้นเลยเฮ้ยให้ตายเถอะวะเฮ้ย
จตุคามจตุคาม
ดูนี่สวยดีว่ะ
ไหนพ่อเขาเล่นบ้างวะ
พ่อไม่เล่น
ไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่น
พ่อกูเอง
พ่อเล่นด้วยเหรอ
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดมึงห้อยยักษ์สิบองค์ร้อยองค์แต่มึงไม่ทำความดีมันไม่ได้นะเว้ยเขาก็ไม่ช่วยนะเว้ย
เฮ้ยนี่เรื่องจริงเลย
มันอยู่ที่การกระทำของตัวเรามากกว่าแบบว่า
ครับพี่นะ
เฮ้ยเพลงขึ้นแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรีบๆขึ้นเฮ้ยเฮ้ย
นักเรียนคะเดี๋ยวนักเรียนเข้าเว็บไซต์ manager dot co dot th นะคะ แล้วดาวน์โหลดข้อมูลเกี่ยวกับอาชญากรรมตลอดปี สี่สิบเก้า ค่ะ เสร็จแล้วนักเรียนช่วยไลฟ์แผ่นส่งครูเย็นนี้ก่อนกลับบ้านด้วยนะคะ
นี่จุกจิกช่วยไลค์ให้เราหน่อยได้ป่ะนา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 ไลค์ให้เราหน่อย
ไลค์อะไรอ่ะ
ก็ไลค์เขามารักเขาไหมอ่ะ
โอ้ยกระแดด
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเดี๋ยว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 
เก้าผ่านกันหมดใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย
ไอ้ก๊อฟอยู่ไหนวะเนี่ยดูไม่ดูเลย
เอ้ยนี่ก๊อฟก๊อฟก๊อฟ
โอ้โห
หกตัว
นี่มันหก
นอนนอน
ก๊อฟร้ายกาจ
ร้ายกาจมาก
เซ็งว่ะ
โอ้โห
เฮ้ยก๊อฟไปไหนอ่ะกันหมดอ่ะ
ก็พูดได้นี่หว่า
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
โอ้โห
คิดมากโอ้โห
ใช้แก๊สแอลกอฮอล์มาเนี่ย
โอ้โหมึงก็โอ้ย
โอ้ยร้อนเว้ย
ร้อนจริง เฮ้ยเฮ้ยโอ้
นี่มัน
เหงื่อไม่ออกเลยอ่ะ
มีร้อนปะเนี่ย
ไม่ร้อนเลยจ้ะ
แก้มก็ชมพู
โอ้ย
ขาวมากๆเลยดังกำแพง
อุ้ย
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวน้องเขาเล่นเฉยๆอ่ะ
น้องก็สวยอ่ะ
ตัวเองก็ตัวเองก็โชคดีนะสุดหล่อ
ไปมึงอ่ะบอกมึงแล้ว
แล้วใช่ไหม
เต็มตัวดีเลยเนี่ยไปไปไป
ว่ากลับบ้าน
เฮ้ยมึงอ่ะนี่มึงสอบตกไปหกวิชาพ่อล่างว่าอะไรบ้างฮะ
หกวิชากูว่าน่าจะโดนว่ะน่าจะอ่วมเขาเนี่ยไม่ได้
เซ็งกันเลยเดี๋ยว
สวยโคตรเฮ้ยนี่ทำที่ทำงานซ่อมยังเหรอแม่งงานมันเยอะดิ
เฮ้ยวันนี้พวกเราว่างปะ
เฮ้ยว่าง
ว่างดีวะเออเดี๋ยวก็ไปช่วยงาน
ช่วยมันเคลียร์
เออได้ได้วันเดียวเสร็จเอาให้เสร็จไปเลยวันเดียวเพื่อนเดียว
ได้ได้ได้
เพื่อมึงทำได้
ไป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  เฮ้ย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 มาหลังก็ไปต่อหลังเดี๋ยวให้
โอ้โหเด็กสมัยนี้
ไม่ค่อยชอบความไม่
ไม่ไหวเลย
ไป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 ให้ตายจะทำนี้เซ็งสวัสดีครับพ่อ
เออ
เพื่อนมานั่ง
ไปไหนกันมาล่ะ
สวัสดีครับ
เพิ่งเลิกเรียนเหรอ
ครับผมอืม
แล้วพวกเรากลับบ้านเย็นนี้พ่อแม่ไม่ไม่ห่วงเหรอเนี่ยฮะ
บอกไว้แล้วครับไม่เป็นไร
แล้วอืมเป็นไงเรียนหนักไหมก๊อฟวันนี้เป็นไงเราหน้าตาเซียวๆเชียว
ก็พอดีวันนี้ผลสอบออกแล้วครับพ่อ
เป็นไงสี่ทุกตัว
งวดนี้ผมล่อไปหกตัวครับพ่อ
โอ้สี่หกตัวไม่เป็นไรลูกก็การเรียนก็ต้อง
ตกครับพ่อตกหกตัว
ตกหกตัว
ครับ
อะไรวะเรียนยังไงตกหกตัวฮะ
ผมตั้งใจที่สุดแล้วนะครับ
เฮ้ยถ้าตั้งใจแกต้องเรียนได้ดีกว่านี้ ไม่ใช่แกเรียนได้ขนาดนี้ ตกหกตัวนี่ไม่เห็นน้อยนะเป็นเพราะเพื่อนแกหรือเปล่าเนี่ย
พ่อเพื่อนผมไม่เกี่ยวนะครับ
แกตกป่ะ
สิบตัว
สิบตัวแกตกไหม
สี่ตัว
เลิกคบแกเลิกคบพวกนี้ได้แล้ว
พ่อพ่อยุ่งอะไรกับว่า
ไม่ ก็มันมีส่วนหนึ่งทำให้แกเป็นอย่างนี้หรือเปล่าเพราะแกคบเพื่อนไม่ดีใช่ไหมแกถึงได้เป็นอย่างนี้พ่อบอกแกแล้วนะว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยพ่อหาเงินมาให้แกทุกบาททุกตังค์บ้านหลังใหญ่โตขนาดนี้แกอยู่เย็นเป็นสุขขนาดนี้
พ่อก่อนสอบผมนั่งอ่านแล้วนะครับ
แกต้องอ่านหนังสือให้หนักกว่านี้และแกเลิกเที่ยวกับเพื่อนได้แล้วถ้าขืนต่อไปแกจะหนีอีกก็ไม่ต้องเรียนพ่อจะให้แกลาออกจากโรงเรียนดีๆอย่างนี้แกไม่ต้องเรียนแล้ว
พ่อมันก็ต้องมีตกบ้างนะ
ไม่ตกแล้ว
อ้าวพ่อกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ
จ้าแม่
งานเลี้ยงวันนี้เป็นไงบ้างพ่อ
โอ้ยเหนื่อยเหนื่อยไม่ไหวคนเยอะเอ้ยแม่ให้เสียน้ำมาให้หน่อยเร็ว
จ้าสีสีน้ำที่ผู้ชายแก้วหนึ่ง
โอ้ย การเมืองมีอะไรไม่รู้วันนี้ข่าว
พ่อ
อืม
ยินดีด้วยนะครับกับตำแหน่งใหม่ของพ่อนี่ของขวัญ
เออ โอ้ยบ้านเมืองวุ่นวาย เมื่อไหร่จะจบจะสิ้นกันสักที ร้อนจริงๆเว้ย
พ่อครับ ผมต้องขอโทษด้วย ที่ผมทำให้ผิดหวังกับเรื่องการเรียนของผม และผมรู้ตัวดีว่า บางครั้งผมไม่สามารถเป็นลูกที่ดีให้กับพ่ออย่างที่พ่อหวังและตั้งใจ แต่อย่างน้อยก็มีครั้งหนึ่งที่ผมรู้สึกภาคภูมิใจกับตัวเอง พ่อยังจำแบงค์ร้อยใบนั้นได้ไหมครับ ผมอยากมอบสิ่งนี้ให้กับพ่อ ผมรักพ่อนะครับ กอล์ฟรักพ่อครับ
คุณครูก็เอาเงินไปจ่ายตังค่าหนังสือครับ
อ๋อเหรอลูกเหรอเท่าไหร่ล่ะ เอออ่ะ ไปนะนะตั้งใจเรียนลูก
คุณครูครับคุณครูสวยจังครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณครูครับถ้าก๊อฟเก็บเงินได้จะทำไงเหรอ
ถ้าเราเก็บเงินได้ใช่ไหมคะ เราก็ควรจะเอาเงินเนี้ยไปคืนเจ้าของเขา เพราะว่าเจ้าของเขาเนี่ยอาจจะกำลังลำบากแล้วก็ต้องการเงินนี้อยู่ก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าเงินเนี้ยเป็นของใคร เราควรจะเอาเงินเนี้ยไปทำบุญ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ต้องรู้สึกผิดไปตลอดชีวิต เกิดมาเป็นคนเราควรซื่อสัตย์ทั้งต่อตนเองแล้วก็ต่อผู้อื่นนะคะเข้าใจไหมคะก๊อฟ
เอาครับ
เอ้ยสุดสัปดาห์เนี่ยวันหยุดเยอะไปไหนกันดิ
บ้านเจี๋ย
เออว่ะ
บ้านเจีย
ถ้าจะว่างบ้าน
นานเลยนี่ว่ะ
ถ้าจะว่าง
กูว่างหรือ
ไอ้ว่าง
ว่าง
เปล่า
หรือเปล่าเนี่ย
สบายจัดมาเลยสามวันนะ
ได้ได้สามวันนี้ก็กิจกรรมเยอะ
สามวันเลย
สบายสบาย
นะหลายอย่าง
สามวันสามคืน
หลายอย่าง
ไอ้ก๊อฟ
นะ
พ่อมา
พ่อพ่อดีครับสวัสดีครับ
พ่อพ่อเดี๋ยวครับ
ก๊อฟ อืมวันนั้นลูกให้ของขวัญพ่อมา พ่อรู้สึกดีใจนะ อย่างน้อยพ่อก็รู้แล้วว่าลูกของพ่อเป็นคนดี แล้วก็มีความซื่อสัตย์ พ่ออยากให้ลูกและทุกคนรักษาความซื่อสัตย์นี้ไว้ ขอให้ลูกเป็นคนดีแล้วก็พ่อก็พอใจแล้ว อย่างน้อย มีคนดีอยู่ในบ้านอยู่ในสังคม พ่อพอใจมากที่สุดแล้วลูก พ่อรักลูกนะก๊อฟนะ
พ่อผมก็รักพ่อ
อืม เอาเงินนี้ไปทำบุญด้วยกัน
ครับครับครับ
ไป